ดึงสองคนยังไงก็ ไม่มีทางหลุดครับ ไม่มีทางหลุดครับผม สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะที่มีสายยางแตกในกลางหรือแตกตรงไหนก็แล้วแต่นะที่เราจะ ทำยังไงนะฮะโดยเราไม่ต้องใช้ข้อต่อนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ แบบถาวรเลยครับผมประมาณนั้นเนาะ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมได้จุดตรงนี้นะฮะจุดตรงนี้บริเวณนี้เพื่อจะเอาตัวนี้เข้าให้มันได้นะเพราะปกติถ้าเข้าเฉยๆเนี่ยมันจะเข้ายากนะฮะถ้าเราไม่มีวิธีนะฮะผมจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะโดยเราไม่ต้องจุดไฟนะเพื่อจะยัดเข้าไปเลยนะครับก็อาจจะ ยากนิดนึงฮะแต่ว่าเราจะไม่จุดไฟนะครับผมนะนี่ประมาณนั้นแล้วก็จะใช้แบบถาวรนะโดยจะใช้กาวนะฮะหรือน้ำยาประสานท่อนี่ครับประมาณนั้นนี่ครับลองดูนะครับ พอดูนะจับยัดดูก่อนเป็นไง ยากนะฮะจับยัดก็จับยากนะครับนี่ ยากครับ ยากครับผม ยากนะฮะตัวนี้ยากอยู่ นะครับ เสร็จแล้วเราจะทาก่อนครับ มือผมเปื้อนอยู่ดีนะฮะ แต่ทาก่อนทาเยอะนะครับ เพื่อเราจะให้มันให้อยู่แบบใช้แบบ เป็นแบบ หลายๆปีเลยฮะประมาณนั้น เข้าไปได้สัก3 เซนแล้วก็น่าจะโอเคนะฮะ นี่ครับผม ก็ต้องมือเปื้อนอยู่ดีครับผมประมาณนั้นนี่ครับแล้วก็จับตัวนี้ครับจับยัดเข้าไปนะ นี่ครับจับดันเลยครับ ดันเข้าไปครับ นี่ครับผม มานี้นะฮะแต่ว่าต้องใช้แรงนิดนึงฮะต้องใช้ความพยายามนะผมนะ นี่ครับ นี่ครับโดยไม่ต้องใช้ลนไฟนะฮะแล้วก็ไม่ต้องอะไรสิ้นนะฮะใช้ตะกาวทาแล้วก็พยายามดันเข้าไปให้ได้นะฮะประมาณ เมื่ออาจจะเปื้อนนิดนึงนะฮะนี่ครับผม เพื่อท่านผู้ชมทุกคนนะฮะที่ได้ดู แล้วไปทำตามนะครับผมนะนี่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านต่อแบบนี้มันอาจจะใช้ได้นานมากนะท่านใช้จนลืมเลยครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดหรือมันแตกนะฮะแบบนี้สามารถใช้กับปั๊มได้เลยฮะปั๊มน้ำนะฮะ เวลาเราต่อก๊อกจากปั๊มน้ำเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็แรงดันก็สบายๆนะฮะตัวนี้นะเพราะว่ามันทาน้ำยาประสานกับตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะประมาณนั้น นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะรอแป๊บนึงฮะเราจะไปทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูนะในห้องน้ำนะ นี่ครับผม ก่อนที่เราจะไปเปิดน้ำนะเรามาดึงดูก่อนนะฮะว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะประมาณนั้นดึงให้ท่านผู้ชมได้ดูดึงแรงเลย ดึงสองคนยังไงก็ ไม่มีทางหลุดครับ ไม่มีทางหลุดครับผม เพราะมันทากาวเรียบร้อยแล้ว ผมอยากให้ท่านมั่นใจนะเรื่องปั๊มน้ำนะฮะ ว่ามันจะหลุดจริงเปล่า ไม่หลุดนะฮะดึงสองคนเองก็ไม่หลุดครับ ดีๆสายยางจะฉีกขาดเองประมาณนั้นเนาะนี่ครับเรามาดูครับว่าน้ำยังไง เปิดน้ำดูก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูแรงน้ำตรงนี้ไงนะจะปิดน้ำนะ ปิดน้ำตรงนี้นะครับ ปิดน้ำไว้เลย ดูแรงดันตรงนี้นะฮะ ยังไงก็ไม่หลุดฮะคนหนึ่งยังไม่หลุดเลยครับนี่ประมาณนั้นดูเลยครับ นี่ฮะ ดูครับผม นี่ครับน้ำมันดินออกเลยนะฮะ ผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่ว่าสายยางขาดนะฮะเวลาต่อปั๊มน้ำนะฮะหรือว่า ใช้งานหนักๆเนี่ย ก็สามารถทำแบบช่างแขกได้เลยฮะโดยใช้แบบนี้เลยนะถ้าอยากมันดีก็ไม่ต้องวนฮะมันจะได้มีรอยไม่มีรอยดำนะแล้วก็ทากาวแน่นๆแบบเนี้ยก็สามารถใช้ได้ตลอดกาลเลยครับใช้จนแบบสายยางผุไป พร้อมกันเลยนะไม่มีการหลุดนะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ